นะโม เม พุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิภวันตุเต ยชัยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเซนนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระสมภี นะโม เม พุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทว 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 นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยปสิทธิ